เดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องของตัวการรับฟังความคิดเห็นของโรงงานไฟฟ้าชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์กันครับ โรงงานไฟฟ้าชุมชนกาฬสินธุ์นะครับจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นและทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งเป็นโครงการนำร่องในการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนร่วมกับชุมชนครับ ที่ศาลาการประเรียนนะครับวัดประสิทธิชัยารามอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นายสันติจตุพันธ์นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นและทำความเข้าใจกับประชาชนรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับในโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากในโครงการนำร่องโครงการไฟฟ้าชุมชนกาฬสินธุ์โครงการที่ 1 ของบริษัทโรงไฟฟ้าชุมชนกาฬสินธุ์จำกัด โดยมีหน่วยงานราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศาสนสถานผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้นำชุมชนประชาชนและก็สื่อมวลชนนะครับเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงและเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนได้เสนอประเด็นและข้อห่วงกังวลรวมถึงข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อนำมาประกอบการจัดทำโครงการให้มีความครบถ้วนรอบด้านมากที่สุด
สำหรับโรงไฟฟ้าชุมชนกาฬสินธุ์โครงการหนึ่งมีขนาดกำลังในการผลิต 9,375 กิโลโวลต์แอมแปร์ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลลำปาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์โดยใช้เชื้อเพลิงชีวมวลประเภทใบอ้อยเศษไม้หญ้าเนเปียฟางข้าวและ มันสำปะหลังซึ่งส่วนหนึ่งนะคะทางโครงการได้ทำข้อตกลงในการจัดหาเชื้อเพลิงไว้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อเป็นการสนับสนุนรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบพื้นที่ตั้งโครงการซึ่งถือเป็นโครงการนำร่องในการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนร่วมกับชุมชนค่ะ